อ่ะมาแล้ว
ครับผม มากันแล้วมากันแล้ว มากันแล้วมากันแล้ว เดินมาข้างหลัง เอาหายไปแล้ว
อ่ะเซโอเซโอ
เซโอเซโอ สวัสดี สวัสดี你好
เฮ้ยหรือเป็นคงจริงเหรอ
อ้วเป็นคงจริงที่มาหากินอยู่ในเมืองไทยอ้วเมียมีรักชายไร
เอาให้จบเพลงนะ
มีลูกด้วยกันสองของ อีสวยทั้งคู่อีหนูหนามงยังไม่มีผัวสักคงหนุ่มๆติดแจ
แต่นะแป๊บแป๊บ
ลูกสาวโคโต <laughs> เอ้ากราบทักทายสวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับผักไม่เคยคิด
ปีกไม่เคยขาด
ที่โชว์รูม Perfect Certified Used Car ซอยลาซาล 87 ครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาสวัสดีคุณพี่นรินทร์สวัสดีพี่หมึกหมึกสวัสดีครับ สวัสดีคุณพี่โบโบซิตี้ใครที่เข้ามาแล้ว 20 กว่าท่านช่วยกันกดแชร์ผมหน่อยมีโปรโมชั่นและข่าวสารดีๆรถอัปเดตเข้าใหม่แน่นอน
อ่ะ
วันนี้วันอังคารเมื่อวานเป็นวันตรุษจีน31 มกราคม
เมื่อวานวันอะไร วันไหว้ไหมหรือวันอะไร
วันไหว้วันไหว้ ส่วนวันนี้ วันว่าง
วันจ่ายหรือเปล่า
วันจ่ายมาจ่ายตังค์ซื้อรถที่ Perfect Car
อ่า
ใช้เงินแค่ 4,000 บาทนะพี่ได้รถเก๋งคันใหญ่ๆรถกระบะคันโตๆเพราะฉะนั้นใครดูรถอยู่ตัดสินใจได้รีบเลยช่วงนี้เราฟรีจัดฟรีโอนไม่เก็บค่าดำเนินการเหมือนเดิม
ยังมีอยู่นะ
มีอยู่ปกติเก็บ 5,000 10,000 นะครับแต่ตอนนี้ไม่เก็บแม้แต่บาทเดียว
อืม
และพิเศษกับโปรโมชั่นจอง 4,000 ได้ส่วนลดเพิ่ม 40,000 บาท
ครับผม
ถือว่าคุ้มค่าจริงใครที่เข้ามาแล้วกราบสวัสดีด้วยสวัสดีครับพี่ชัยกรสวัสดีคุณพันนสาครับแล้วก็สวัสดีพี่อัจฉริยะครับผม เข้ามาแล้วอยู่จังหวัดไหนพิมพ์บอกกันได้เราอยู่กันที่ซอยลาซาล 87 กรุงเทพมหานครเป็นโชว์รูมรถมือสอง Perfect Certified Used Car
นี่พี่บบอกว่าสวัสดีค่ะผักไม่เคยคิดบอกรักภาษาจีนให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับผม ภาษาจีนเนี่ย ถ้าบอกรักนี่อันหนีเห่า
ถ้าเจ๊เห่าอ่ะ
จะเอาไม่ดี นะครับภาษาอังกฤษเนี่ย I love you
อ่า
ถ้าภาษาฝรั่งเศสนี่ ไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกันนะ
สวัสดีพี่ชลาวันครับแล้วก็สวัสดีคุณส้มโอครับ โอ้เข้ามากันเยอะแล้ว30ท่านแชร์กันหน่อยครับอยากดูรถรุ่นไหนพิมพ์บอกเดี๋ยวผมพาไปดูรถสวยๆคุณภาพเกรด A แน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้พูดตามตรงเมื่อช่วงสิ้นเดือนที่แล้ว31ธันวาคมเมื่อวานวันตัดยอด
มกราสิ
รถ ออกมกรา แล้วคุณบิ๊กป่ะ
ครับผม
เอามาจากไหน
เอาไปลากรถมา
อ๋อไปลากรถมา เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้ว31 มกราคม เรายังตอบโปรโมชั่นให้เหมือนเดิมที่พูดว่าฟรีจัดฟรีโอน ถือว่าเป็นอั่งเปาตัวไก่อ่ะ
อ่า
ต้องให้ผมร้องเพลงจีนเหมือนเดิมมันเนี่ย
จริงๆมีอีกเหรอ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
สวัสดีคุณออฟด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เอาเข้ามาแล้วบอกหน่อยว่าใครอยากดูรถรุ่นไหนแบบไหนเดี๋ยวผมพาไปดูรถ เพราะผมบอกเลยว่าผมไม่เคยขัดนะจัดให้ตลอดจริงๆนะครับ คุณองค์คุณออฟโว้ยกดแชร์คนแชร์กันเยอะนะครับแล้วก็เป็นผู้ติดตามเราทั้งนั้นเลย
เรียบร้อย เรียบร้อย
30 กว่าท่านแล้ว8อ้าวช่วยกันแชร์หน่อย ย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ เซลล์โบนัสครับใครอยากให้ออกกล้อง <laughs> ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งโปรโมชั่นเราไม่เก็บค่าดำเนินการฟรีจัดฟรีโอนนะครับผมมีโปรโมชั่นส่วนลดด้วยนะครับเรียกว่าโปร top up จอง 4,000 ได้ลดเพิ่ม 40,000 บาท รถทุกคันมีการรับประกันหลังการขายครับรถไม่ชนหนักครับไม่กลับกอใหม่ ไม่มีการดัดแปลงแก้ตัวถังแต่ถ้าคันไหนมีโดนชนมาเราแจ้งตั้งแต่วันแรกที่ลูกค้าเข้ามาดูรถครับ และลงในสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน และรับประกันหลังการขายสูงสุด1 ปี 10,000 กิโล แต่ยังไม่พอครับยังมีบริการช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงเสริมให้อีก 1 ปีเต็ม นี่คือการรับประกันครับหลังการขายของเราไม่ได้สักแต่ว่าขายในวันแรกแต่ดูแลกันต่อไปเรื่อยๆ
อ่า ไม่ใช่ว่าขายไปก็จบพี่ก็รับผิดชอบเองไม่ใช่นะครับ
นะครับ ถูกต้องครับผม
สวัสดีพี่ธีระด้วยนะครับพี่ธีระบอกเพิ่งเข้ามาครับแชร์ให้แล้ว2แชร์
ขอบคุณพี่ธีระครับผม ขอบคุณมากเลยแชร์ผม แล้วก็พี่คลอ
น่าจะพี่เกิกหรือเปล่านะครับผม
ชัย นะครับพี่เกลิกคลอนชัยนะครับ
ทุกวันนี้อ่านชื่อพี่เขาไม่ถูกนะพี่เข้ามาหลายไลฟ์แล้ว
ครับผม <laughs> สวัสดีทุกท่านครับเอาอยากดูรุ่นไหน50ท่านแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับอย่าให้มันเสียเวลาไปมากกว่านี้ครับเพราะว่าวันนี้อากาศอึมครึม
อึมครึมนะ
จะแดดก็ไม่แดดจะฝนก็ไม่ฝนนะครับ
อ่ะ
จนผมทนไม่ไหวแล้วนะครับจะฉีกเสื้อตัวเองนะครับ
จะเห็นตัวเองนะ
ไป ดูรถกันดีกว่าครับ สวัสดีพี่ไอซ์ครับผม พี่ไอซ์ยืนอยู่หลังโชว์รูมหรือเปล่า อ้าวดูตรงนี้หน่อยคุณบิ๊กแวะดูหน่อย ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาผมพามาดูตรงนี้เป็นโซนของรถเก๋งวีออส
อ่ะ
ตอนนี้ เห็นอยู่ว่าจอดเหลือแค่2คันแล้วก็ว่างจริงๆเหลือแค่คันเดียวคือสีน้ำตาล
สีน้ำตาลแล้วนะเหลือแค่สีน้ำตาลคันเดียวจริงๆนะตอนนี้
นะครับผม เพราะฉะนั้นเหลือแค่คันนี้คันเดียวนะสีน้ำตาลตรงนี้เท่านั้นนะครับกับรถ Vios ปี 2017 เป็น 1.5G คันนี้ติดแก๊ส LPG มาใครที่ชอบรถพลังงานทางเลือกใช้รถเยอะ
ติดแก๊สมานะ
แนะนำคันนี้เอาไปเล่นได้แล้วก็เลขไมล์เขาน้อยแค่ 130,000 กว่ากิโล กับราคาผ่อนค่างวดเพียง 6,000 กว่าบาท อันนี้คือตลอดอายุสัญญานะ
ตลอดสัญญาเลยฟรีดาวใช่ไหม
ฟรีดาวออกรถฟรีดาวค่าใช้จ่ายแค่ 4,000 บาทผ่อน 6,000 ตลอดอายุสัญญาไม่มีเก็บเพิ่ม และใครอยากได้โปร ช่วยผ่อนสามารถทำได้ในงวดของค่างวด 6,000 พี่ก็จะเหลือประมาณงวดละ 3,000 บาท
โอ้
เอาไปถึง 6 งวด
ครึ่งหนึ่งเลยนะ
ซ้อมผ่อนเลยครึ่งหนึ่งนะครับ ยังว่างอยู่นะครับคันนี้ยังว่างอยู่ ไม่แค่130,000
130,000เท่านั้นเอง อ้าวคิดพี่เขาบอกมาแล้วเกิดกันชัยครับผมโอ้แชร์ให้แล้วด้วยขอบคุณนะครับ
<laughs> อ่านชื่อพี่เขาไม่ถูก
ขอบคุณพี่เกิดด้วยนะครับแล้วก็อันนี้โตโยต้าอัลติสด้วยคุณพิก
ใช่ ได้ครับ
ปี16เรามีอยู่ไหม
อาร์ติสปี16มีอยู่
มีอยู่นะ แล้วก็ซีวิก2016
ใช่ครับ 16ก็มีอยู่ครับ
16ก็ยังมีอยู่คันหนึ่งนะครับ
Fortuner ปี15มีไหมครับตอนนี้มีปี16ครับพี่ พิมพ์
พี่พี
มาลา นะครับพี่สุเมธบอกว่าแชร์แล้วขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านมากเลยที่เข้ามาแชร์แล้วเพราะฉะนั้นคันนี้ฝากไว้1คัน ยังอยู่ตรงนี้เพราะว่าเพื่อนๆไปหมดแล้วนะครับ
เพื่อนๆไปหมดแล้วนะ
คันนี้ราคา 427,000 บาทหักส่วนลด 40,000 เหลือ 387,000 บาทครับผมผ่อนค่างวดกระชับกระชับ 6,000 บาทตลอดอายุสัญญา นะครับ ดูอะไรนะ Fortuner เหรอ
มี Fortuner มี Altis Civic นะตอนนี้
Fortuner ได้ครับได้ครับ เอาใครอยากดูรุ่นไหนก่อนเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆอย่าว่ากันนะเดี๋ยวแบบว่าพี่พิมพ์มาก่อนแล้วผมพาดูที่หลังอะไรแบบนี้ อาติส เหมือนเดิม เรียงกันยาวๆแบบนี้นะครับแต่ ไม่เหมือนเดิมก็คือรถมันจะเปลี่ยนป้ายทะเบียนไปเรื่อย นะครับ
ไม่ใช่เอาป้ายมาเปลี่ยนเองนะครับผมรถขายแล้วซื้อเข้ามาใหม่
<laughs> รถขายไปแล้วเข้ามาซื้อมาใหม่ แล้วเมื่อกี้กำลังออกไปรับรถเพิ่มอีกน่าจะประมาณ6คัน7คัน
โอ้
เมื่อกี้เพิ่งออกกันไปเลยนะครับก็เดี๋ยวถ้าเราไลฟ์กันสัก2ชั่วโมงเนี่ยจะน่าจะทันที่เขากลับมาพอดี
น่าทันพอดีนะ
นะครับแต่ผมไลฟ์ไม่ถึงหรอกครับ2ชั่วโมงน่าจะคอแตกเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นอาร์ติสใครดูอยู่ มีให้เลือกเล่นหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นปี16หน้าเก่าปี16หน้าใหม่หรือว่าเป็นปี17หน้าใหม่นะครับมีให้เลือกกันเยอะและตอนนี้ไมล์น้อยสุดเพียง 71,000 กิโล
โอ้เท่านั้นเองไม่ถึงแสนนะ
มีอยู่ รถปี16ไมล์ 70,000 มีอยู่และเป็นรถเลขไมล์แท้นะครับ ย้ำว่าเป็นรถเลขไมล์แท้ไม่มีชนหนักด้วยเพราะฉะนั้น ตัดสินใจเพิ่มเข้ามาได้เลยใครที่มองหารถเก๋งคุณภาพดีๆกับรถ Toyota Altis จอดเรียงกันอยู่ตรงนี้เต็มพิกัดตลอดเวลาสต็อกไม่เคยขาดนะครับช่วงนี้สต็อกบอกเลยว่าไม่เคยขาดเติมกันให้แน่นๆแน่นๆ
พี่เดชพงศ์บอก Civic FBT ครับ
FB ไม่มีเลยครับพี่
เรามีแต่ FC ใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับผม นั้นถ้าจะให้ดูอาติสเนี่ย ดูรถสวยๆอย่างเงี้ยผมไม่ให้ดูบ่อยละผมเป็นคนไม่เหมือนใคร นี่ผมให้ดูแบบนี้ดีกว่าครับ นี่สภาพ อาทิตย์จะอยู่ทั่
อ่ะ
วโชว์รูมเลย นี่ <coughs> คือ การทำความสะอาดของที่ร้านเรา นะครับถอดล้อ
อืม ทำเสียงซะด้วย
น้องก็บอกให้น้องช่วยล้างไหมคะ นี่ดูมาตรฐานในการทำดูช่วงล่างครับดูโช้คดูอะไรดูเบรก เดิมสนิท นี่ก็เรียกว่าถอดล้างทำความสะอาดถอดล้อขึ้นสี่ขา เช็คช่วงล่างนะครับแล้วก็ภายใน จะเป็นการรื้อทำความสะอาดแบบนี้ นะครับเราจะถอดถึงพรมนะ
อ่าใช่
นี่ไม่เคยมีที่ไหนเขามาไลฟ์ให้ดูกันอย่างนี้หรอกแต่จะมีที่นี่ครับ Perfect Car
ก็มีเติมนมอเมริกันด้วยนะ
แบบนี้เลยไปดูที่หน้าห้องเครื่องกันบ้างคุณบิ๊ก
โอเคครับ
ถือว่าเป็นการแบบว่าหลังบ้านนะ พามาดูหลังบ้านนะครับเวลาลูกค้ามาดูทำไมห้องเครื่องถึงใหม่สะอาดนี่ครับคือการคลีนของเรา จะได้เห็นหมดเลยนะครับว่า คานหน้านะครับสีเดิมเป็นยังไงนะครับน็อตเห็นไหมตำแหน่งเดิมสวยสะอาดนะครับห้องเครื่อง ตำแหน่งสมบูรณ์คันนี้เป็น CNG นะ เป็นรถปี
อืม
16 นะครับ 1.6 eCNG ใครที่ชอบรถแก๊สเดิมๆโรงงานคันนี้เล่นได้คันนี้ไม่ 79,000คันนี้ไม่น้อย
79,000นั่นเอง พี่เอพิซซ่าอ๋อโตโยต้ายาริสตอนนี้ยังไม่มีใช่ไหมคุณพิก
ยาริสตอนนี้ยังไม่มีครับแต่จะมีรถลูกค้าผมน่าจะมา turn อยู่ นะครับ นี่ก็คือสภาพเลย ถือว่าสภาพสวยมากนะครับ แบบนี้ ไม่มีชนหนักเลยนะครับสวยๆเนียนๆรถพวกนี้ย้ำอีกรอบนึงอาทิตย์ที่เราไล่มาเนี่ยจะเป็นรถ corporate นะครับรถ
อ่า
สัญญาเช่า
ไม่ใช่รถแท็กซี่ว่างั้นเถอะ
ถูกต้องไม่ใช่รถแท็กซี่ไม่ใช่รถบ้านเป็นรถสัญญาเช่าให้ผู้บริหารใช้นะครับในธนาคารต่างๆ4 ปี 5 ปีเปลี่ยนรถขายออกมา เราก็นำมาขายต่อแบบนี้นะครับรถพวกนี้จะ maintenance ศูนย์ทุกระยะนะครับย้ำว่า maintenance ศูนย์ทุกระยะซ่อมศูนย์ทุกระยะรถพวกนี้จะข้อดีก็คือคันไหน ไม่เยอะหรือไม่น้อยก็ตามนะครับจะรับการบริการเข้าศูนย์ทุกระยะมั่นใจได้รถอยู่ในสภาพพร้อมใช้แน่นอน
อ่าคุณพิกมีผ่อนมีเก๋งผ่อนสัก4,500ไหม
ครับ มีครับ เก๋งผ่อน 4,500 มีครับ
มีนะครับโอเคครับร้านอยู่ที่ลาซาน87นะครับผมบางนากรุงเทพนะครับ
ใช่ครับผม เพราะฉะนั้นพี่สันติครับ ถ้าดูอยู่ไม่ได้ไกลกันมากเข้ามาที่ร้านได้
เปิดทุกวันนะครับพี่
แบบนี้เลยเปิดทุกวันครับ ยินดีที่ให้ข้อมูลทุกท่านมาก
กระบะเรามี4x4ไหมคุณพิก
กระบะ ไม่มีเลย นะครับ เมื่อกี้พี่เขาบอกหารถอะไรนะ
รถเก๋งผ่อนสัก 4,500
4-5 พัน นี่คันนี้ คันนี้เลยได้รถปีใหม่ปี 19ครับ คือชื่อคุณพี่ว่า
เดี๋ยวสักครู่นะครับ พี่สันติอะไรพี่สันติ
พี่สันติ พี่สันติ นี่ นิสสันมาร์ช รถปี 19 ครับ อีโก้คาร์เครื่อง 1,200 มาแล้ววันนี้ 277,000 บาท สีดำเมี่ยม ไมล์หลักหมื่น ย้ำนะคันนี้ไมล์หลักหมื่น
ไม่หลักหมื่นเองนะ
ไมล์หลักหมื่นผ่อน 4-5 พันไม่เกินนี้แน่นอน จัดได้เต็มไม่ต้องดาว เครดิตดีออกรถได้เลยคนเดียว
อันนี้เกียร์อะไรคุณวิก
เกียร์ manual
เกียร์ manual นะ
ซิ่งซิ่ง
ซิ่งๆเลย
มีปลายท่อมานะครับปลายท่อซิ่งซิ่งนะ เสียงโคตรซิ่งวิ่งโคตรเต่าครับตัวนี้
<laughs> ไม่ใช่เรารถก็ตามสเปคเขานะ
มาตามซีซีรถอ่ะโห นะครับก็เป็นอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันผ่อนสบายนะครับใครที่ยังติดการขับรถเกียร์ manual อยู่แต่ต้องการใช้รถเก๋งผ่อนสบายได้รถปีใหม่ปี 19 คันนี้ผมแนะนำ คุณพี่สันติอยู่กับผมหรือเปล่าจ๊ะ
พี่สุเมธค่ากระบะเป็นขับสองโอเคไหมครับพี่
กระบะขับ2ครับตอนนี้ ขับ4ยังไม่มีเลย นะครับแต่จะมีเป็นพวก4ประตูนะครับ
อ่ะ
เยอะมากตอนนี้
อย่างนี้ใช่ไหม
อย่างนี้เลย รถปี16 17 18สีขาวเกียร์ออโต้ย้ำนะว่าเป็นรถกระบะเกียร์ออโต้ ขัดกันปะ รถเก๋งเกียร์ manual กระบะเกียร์ออโต้ เป็น 2.4e ทั้งหมดนะครับเป็นหลังคา แคริบอยใส่มาให้แบบนี้ไม่คิดเพิ่มด้วยไปติดเองเอานู่น
ไม่คิดเพิ่ม
30,000 กว่านะครับแต่เราติดให้แบบนี้ฟรีๆแต่ถ้าลูกค้าไม่ต้องการ ถอดออกได้ ไม่เก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
ถอดให้ได้นะครับ
แต่ใส่ไปแบบนี้ถือว่าคุ้มกว่าอนาคตพี่ไม่ได้ใช้พี่ถอดขายไปยังได้ตังค์กลับคืนอีกนะครับ
ลองใช้ดูก่อนผมว่าได้ใช้ประโยชน์แน่แหละแคลรี่บอยเนี่ย
ถูกต้องครับผม ผ่อนไม่เกิน 7,000 มีไหมครับ Mazda เป็นรถเก๋งหรือกระบะ เป็นเก๋งหรือกระบะครับ เดี๋ยวผมรอคำตอบแป๊บหนึ่ง
พี่สันติครับเป็นเกียร์ manual นะครับผมถ้าเกิดเป็นนิสสันมาตะกี้นะครับ
ใช่ครับ
ส่วนกระบะรีโวที่เห็นก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ
ใช่เรามาทางนี้ดีกว่า เรามาเจอ เซลล์สายสวยกำลังมาถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดูแน่เลย สวัสดีครับ อ๋อครับผมเอาเลยครับพี่ อันนี้ก็เป็นการทำงานอีกแบบหนึ่งก็คือการถ่ายรูปตัวรถนะครับจริงส่งให้ลูกค้าดูส่งให้ทางไลน์ถ่ายวิดีโอนะครับเพราะว่าเรามีการจัดไฟแนนซ์แบบต่างจังหวัด ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาถึงที่ร้าน ก็จะมีเซลล์นะครับเดินมาถ่ายรูปรถแบบนี้ถ่ายวิดีโอสตาร์ทเครื่อง test ฟังเสียงเครื่องนะครับแล้วก็ถ่ายในตำหนิที่รถคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับเพราะว่ารถส่วนใหญ่ของร้านเราจะยังไม่ได้เก็บงาน
อืม อ่าใช่
จะให้ดูแบบสภาพเดิมๆนะครับว่าแผลตรงนี้เป็นแบบนี้ก่อนที่จะเก็บสีให้ลูกค้านะครับก็จะเป็นอย่างนี้ถ่ายรูปเครื่องห้องเครื่องให้ลูกค้าดูต่างๆนะครับ ก็ไหนๆก็มาดูพร้อมกันเลยคันนี้เป็นรถ Toyota Camry นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ใช่ไหมครับ 2.0G 16 วาล์ว VVTi นะครับเป็นรถปี 08 ในโฉมของ 2.0G Extimo
อ่า
สำเนียงดี Extimo ในช่วงยุคของ Camry ตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรต่างไปมากนะครับก็จะมีเป็นชุดสเกิร์ตนะครับสมัยนั้นเขายังไม่ได้เล่นแบบภายนอกเป็นอะไรให้มันโดดเด่นมากก็จะมีแค่ชุดสเกิร์ต
อ่า
ให้เห็นชัดเจนนะครับ แต่จะรู้จริงๆนะในตัว Extimo เนี่ย มันก็คือรถ Camry ภายในดำ บางทีลูกค้าถามอะ
อ่ะ
น้องมี Camry ภายในดำหรือเปล่า
ก็คือเอติโมนั่นแหละ
มันคือ Extimo เนี่ยครับ คันนี้น่าเล่นปี 08 ไม่ได้เก่ามากพี่ไฟแนนซ์เรายังใช้อยู่เลย
อืม
พี่ไฟแนนซ์กรุงศรีเราใช้อยู่พี่เดชนคร
อ่า
ใช้ตัวนี้นะครับและคันนี้เลขไมล์ก็ไม่ได้เยอะมากมายเพียง 200,000 กับ 8,000 กิโลซึ่งถ้าเทียบกับปีรถปี 08 โอ้โหถือว่าน้อยด้วยซ้ำ
ปกติ ถือว่านอนด้วยนะ
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นดูไปพร้อมๆกันแล้วก็ด้านหลังเป็นเบาะแบบโซฟานะครับนั่งเหยียดได้
<laughs> ไม่ใช่ครับ อ่าเอา ยังไม่ได้ใส่เบาะครับผม
อ๋อเอาเบาะไปเก็บงานอยู่
อ่า
แค่นี้ก็จะเป็นตำหนิ ไฟที่อื่นก็ไม่กล้าให้ดู
อ่า
แต่เราให้ดูแบบนี้เพราะไม่ใช่ปัญหาเพราะลูกค้ามาหน้าร้านบางทีมาดูอาร์ติส
ครับผม
จอดเป็น10 คันเลยเปิดมาชอบถามว่าน้องๆไม่แถมพวงมาลัยให้พี่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่นะครับ
เอาไปหุ้มอยู่นะครับก็ไม่ต้องกลัวแล้วด้านหลังนี่ก็อาร์ติสจอดกันเยอะ
อ่ายังต่อกันเยอะเลย
นะครับ
อันนี้พี่กฤษฎากรบอกว่าเอาเก่งครับ4ประตูหรือ5ประตูก็ได้
มาสด้าเรามีแต่มาสด้า2ไง
อ๋อมีแต่มาด้าสองนะตอนนี้
ใช่แล้วก็มาสด้า 2 ลูกค้ารอรับกลับบ้านแล้วด้วยนะครับ
สีแดงนะถ้าเกิดเห็นแวบๆนะตอนแรก อ๋อ
แต่พี่กฤษณะ ผมมีนิสสัน อาเมร่าปี 21 ใหม่แค่ 2,600 กิโลสนใจไหม
2,600นะ
ครับผม
คือรถใหม่เลยอะ
รถใหม่เลยเหมือน
กำลังมาใช่ไหม
มาจากป้ายแดงนะไม่ใช่รถเทสด้วยเป็นรถบ้าน เรียกว่าหลุดมาพี่
อ่า
เรียกว่าหลุดมารถสวยไม่มีโดนไม่แค่
อย่างนี้ดีกว่า
2,600 กิโลนิสสันอเมร่า 1.0V สีส้ม
อันนี้พี่น้าถามว่า4ประตูผ่อนประมาณเท่าไหร่คุณพิกรีโว่ตะกี้
4 ประตูรีโวผ่อนกันอยู่ข้างว่าประมาณ 12,000 บาทครับ ออกฟรีดาวนะ
ฟรีดาวนะ
12,000 บาท แต่ถ้าไม่ดาว จะทำให้ค่างวดถูกกว่านี้ได้ไหม ทำได้ครับ
ทำได้นะ
ทำยังไงใช่ไหมพี่
ใช่
เอาโปรช่วยผ่อนเข้าไปใช้
อ่า
ที่ผมมี นะครับโปรช่วยผ่อนเข้าไปใช้จากค่างวด 12,000 พี่ก็เอาทบเข้าไป สัก 5,000 ก็เหลืองวดเรา 6,000 บาทก็ได้นะครับเพราะว่าเราสามารถทำได้พี่จอง 4,000 พี่มี 40,000 เอา 40,000 มาหาร 6คุณบิ๊กลองหารดู
40,000หารหก
เอาแค่ 5,000 ก่อน 5 6 30
เอาแค่พันก่อนนะ ห้าหก30
30เหลืออีก 10,000 ไปทำอะไร
เหลือ 10,000ทำอะไรดี
เอาไปลดราคาตัวรถก็ได้
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับ
ก็คือลดต้นไป
ถูกต้องเอาไปลดต้นเลยนะครับก็แบบมันจะเหลือประมาณแค่ค่างวด 7,000 บาทใน6งวดแรก แล้วพี่ใช้เงินแค่ 4,000 บาทในการออกรถ อยู่จังหวัดไหนก็ออกรถได้ ง่ายๆแต่ถ้าพี่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลมากเลย อยู่เชียงใหม่ อยู่นครพนมอยู่สมุยอยู่ภูเก็ตไอ้ 10,000 ที่เหลือพี่เอาเป็นค่าขนส่งขึ้นรถเทรลเลอร์ไปให้ก็ได้ พี่ไม่ต้องควักเพิ่มใช้เงินเพียง 4,000 บาทนะครับเช็คเครดิตได้ทั่วประเทศไทยส่งรถได้ทั่วประเทศไทยและการรับประกันมีเหมือนเดิมไม่ตัดทิ้ง ไม่ว่าเราส่งรถไกลแล้วมาตัดประกันลูกค้าทิ้งไม่มีนะครับพี่รับประกันเหมือนเดิมที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีขัดเคลือบสีฟรีเช็ค29รายการฟรีช่วยเหลือ24ชั่วโมงตลอด1ปีเต็มฟรีนะครับผมและยังรับประกันเครื่องกล่องเกียร์สูงสุด 10,000 กิโล หรือ1ปีขึ้นอยู่กับปีรถที่คุณลูกค้าซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบแบบนี้ พิมพ์เข้ามาได้ทักทายเข้ามาได้ ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ
พี่กิตกรบอกว่าสนใจครับขอชมหน่อยครับส่งเดือนเท่าไหร่เพราะว่าตั้งงบส่งไม่เกิน 7,000 บาท
ได้ครับผมเดี๋ยวรถน่าจะมาช่วงบ่ายเนาะ ยังไงให้ข้อมูลทิ้งไว้ถ้าเข้าไปหาพี่ๆน้องๆแอดมินได้นะครับผม อย่าให้แอดมินส่งรูปไปก่อน โอ้ no
แต่ถ้าเกิดใครสนใจรีบติดต่อแอดมินนะเพราะว่าพูดตรงนะอาจจะโดนจองกลางอากาศนะ
ใช่เพราะไมค์มันน้อยน้อยมากอะ
โดนจองก่อนมาถึงร้านแค่นั้นแหละ
ไมค์มันน้อยมากจริงนะครับ แล้วก็ทางนี้ดีกว่าคุณมิกโอ้โห แค่สิ้นเดือน31มกราคมปี2565ก็ทำให้ร้านเราโล่งในขนาดนี้เลยเหรอ
แต่เดี๋ยวก็น่าจะลงได้ไม่นานนะ
นะครับใครที่มาในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็จะบอกว่ารถที่นี่เยอะแต่ดูปัจจุบันนะครับตัดยอดออกไปแล้ว กับ70กว่าคัน ของเดือนมกราคม ทำให้ร้านเราโล่งได้ขนาดนี้และมันจะดีมากเมื่อผมมายืนตรงนี้ครับใครที่หารถเอาไปทำกิน รถกระบะผ่อนสบายรถหัวเดียวไปวิ่งงานรถต้นทุนในการขนส่ง แนะนำในโซนนี้เลยเป็นรถ Toyota Revo ปี 2017 ครับเป็นเครื่องยนต์ 2.7 เบนซิน ติดแก๊ส NGV พูดกันตามตรงรถเอาไว้ใช้งานนั่นแหละหัวเดี่ยวมีทั้งแบบ
อ่า
รถเปล่าๆรถมีตู้นะครับหรือว่าจะไปใส่คอกอะไรก็ได้
เปล่าๆคือท้ายไม่มีเลยนะ
ได้หมดเลย
อ่า
พี่เมเนจได้เลยในราคา 300,000 27,000 บาทพี่มีส่วนลดให้อีก 30,000 น้องๆได้ยินพี่พูดไหม ราคา327พี่มีให้อีก 30,000 30,000 น้องจะเอาแบบไหนเลือกได้หมดจะเอามาลดราคาตัวรถจะไปใส่ตู้ทึบจะไปใส่คอกสูงคอกเตี้ยได้หมด นะครับแล้วพวกนี้รถปี17ขึ้นชื่อว่าโตโยต้า ไม่แสนต้นๆใช้กันอีกยาวๆรถโตโยต้าใช้ได้เป็นล้านโล
บริษัทเขาเคลมมาเองเลยนะ
ถูกต้องครับและในที่สำคัญถ้าพี่เอาไปใช้เพื่อทำทุน เนี่ยมันประหยัดทุนพี่และถ้าในอนาคตพี่วิ่งกันเป็นล้านโลแล้วรถมันมีปัญหา ยกเครื่องตัวใหม่เนี่ยหลักหมื่น หมื่นสองหมื่นเอง
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองไม่ต้องซีเรียสนะครับ
คือใช้คุ้มแล้วอ่ะ
ถูกต้องหรือว่าใครจะซื้อไปใช้นะครับพี่ กระบะเหมือนกันบรรทุกได้เหมือนกันพี่ไม่ได้บรรทุก6ตัน8ตัน ตัวนี้มันก็บรรทุกได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องว่าต้องเป็นดีเซลเพราะตัวนี้ save เงินในกระเป๋าพี่ไปเยอะมากค่างวดคุณลูกค้ามันจะอยู่เพียงประมาณ รถกระบะนะพี่ปีใหม่ค่างวดพี่จะอยู่ประมาณ 5,000 บาท แบบเนี้ยค่างวดพี่จะอยู่ประมาณ 5,000 บาท เพราะฉะนั้นถ้าเลือกได้ครับผมแนะนำให้เลือกตัวนี้ คุ้มค่าแน่นอน อ้าวมาฟังกันหน่อยขอเสียงนะจ้า
มีใครสนใจรุ่นไหนเพิ่มเติมแจ้งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ถูกต้องครับ รถกระบะ หัวเดี่ยวเนี่ยผมบอกเลยว่ามีเยอะนะครับ เนี่ยไม่ใช่รถเก่าๆที่จอดนะเติมเข้ามาใหม่ทั้งนั้นนะ
อ่า
มันจะออกช่วงนี้มันจะออกประมาณอาทิตย์ละ2คันนะครับ
ครับผม
บอกเลยว่าใช้ดีมาก ผมเป็นคนที่ได้ลองเทสด้วยครับก็คลัตช์มันจะมีเรื่องน้ำหนักคลัตช์นิดนึงพวกนี้
อ่า
มันจะมีคลัตช์แข็งคลัตช์นิ่ม
ครับผม
ก็แล้วแต่คุณจะตั้งนะครับแต่ ที่เราก็สามารถบริการดูแลให้ได้ตั้งคลัตช์ไม่ใช่ปัญหา
ตั้งให้ได้เหมือนกันนะ
ถูกต้องครับเพราะว่าบางทีบางคนแบบ
ความถนัดแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช้แบบมัน ไม่เหมือนกันนะครับชอบนุ่มๆหรือว่าหนาๆนะครับ แล้วก็พี่หนู นินบอกว่าอยากดูวีออสปี17ตัว G มีครับพี่มีสีขาว1คันมีสีน้ำตาล1คันตอนนี้วีออสตัว G เหลือแค่2คันแล้วนะครับว่าถ้าช้าก็หมดอดแน่นอน พี่หนูนิน อยากดูตัวไหนครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัว G
อ่า
2คัน ตาไปแล้วเหรอ
ยังน่าจะไปเก็บงานหรือเปล่า
แล้ว โอ้โห รถแป๊ก ทรงมาสวยเนาะ
ทรงสวยทรงสวย
เจ้าของขับมาจากชลบุรี เธอเอาแคมรี่ไป เอาไปตามใจคุณลูกค้านิดนึง ผมชอบเดินด้วยช่วงนี้
ทำไมครับ
พลังใบอ่ะ
อ๋อทำไมนะ
เห็นเขากำลังฮิตในโซเชียล ไป วีออสนะ วีออส อ๋อไป พี่หนู นิน เอาละครับสีน้ำตาลผมเชียร์คันนี้ให้ถ้าพี่หนูนินชอบ 1.5 G ปี 17 สีน้ำตาลครับ ย้ำกันอีกรอบว่าสีนี้มีเฉพาะใน body ของ Vios เท่านั้น ถ้ารุ่นอื่น
อาติดไม่มีใช่ไหม
Altis ไม่มี Camry ไม่มี Revo ไม่มี Vigo ไม่มี Fortuner ไม่มีมีเฉพาะใน Vios เท่านั้นสีน้ำตาลไหม โคตรสวย ใครที่หาอยู่ผมแนะนำพี่หนูนินอยู่กับผมหรือเปล่าชอบไหมคันนี้ไม่เพียง 130,000 กว่ากิโล ราคาหักส่วนลดแล้วเหลือ 387,000 บาท ไม่อยากจะโม้นะแต่ขอโม้หน่อยได้ไหม
นิดนึง
ล่าสุดลูกค้าผม ที่อีโนนับตังชื่อ Facebook
ครับผม
ดูรถให้คุณพ่อในไลฟ์สดวันนั้น จองโปรเข้ามา วันอังคารที่แล้ว วันพุธมาดูรถ วันเสาร์คุณพ่อทำราชการนัดเข้ามาทำสัญญาเชื่อไหมคุณพี่
ยังไงครับ
มาเช้า 11 โมงเซ็นเสร็จเที่ยง กินข้าวแล้วกลับบ้าน พูดขออนุญาตนะตูดยังไม่ทันแตะเบาะที่บ้านเลยผมโทรไปพี่รับตังค์รถผ่านแล้ว วันเสาร์ด้วยนะ อนุมัติในวันเสาร์นะครับภายในเวลา3 ชั่วโมงทำการ โคตรไว
แล้วตอนเย็นเป็นไง
ตอนเย็น6 โมงกว่ามารับรถกลับเลย
เอารถกลับเลย
ในวันนั้นนะครับคุณพ่องอนแล้วคุณพ่อบอกว่ากูเพิ่งถึงบ้าน ให้กูออกอีกแล้วนะครับ แต่พี่นับตังบอกว่าหนูออกได้ค่ะวัยรุ่นวัยรุ่นผมก็บอกว่าถ้ามารับรถได้เลยก็ดีเพราะว่าพี่ขับฟรีอย่างน้อยก็45
อ่า
วัน
อ่า
เอารถไปใช้ก่อนเป็นใครใครจะเอาไม่เอา
คุ้มอยู่แล้ว
ถูกต้องไหมครับเป็นใครจะไม่เอาพี่ขับฟรี45 วันและอนุมัติภายใน3 ชั่วโมงอ่ะ วันนั้นใช้เงินออกรถ100 เดียวด้วยเพราะนั้นเขามีผมปล่อยโปรนั้นอ่ะถือว่าโชคดีมาก
อ๋อ
นะครับแต่ตอนนี้มีอยู่ตัว G ปี17สีน้ำตาล คุยกันแบบนี้ดีกว่า โอ้ my gosh โอ้ my god สวยไงสวยสวย
สวยสวย
สวยสวย พอดีผมแบบรอคุณถามไม่ได้ผมก็เลยต้องตอบก่อนเลย
ครับผม
ว่าเป็นอะไร แต่ถ้าอยากดูสีขาวเดี๋ยวให้แอดมินส่งรูปไปให้ดู
อ่า
ครับผมไม่แน่ใจ ว่ารถมันทะเบียนคันไหน มีใครอยากดูอะไรอีกไหมครับ มีใครอยากดูอะไรอีกไหมครับถ้าไม่มี ผมจะขอตัวไปแล้วนะ ถ้าผมว่าคนดูไม่ตอบสนองผมเลยนะครับผมก็จะลงแล้วนะครับเพราะว่าบางทีวันนี้ ด้วยบรรยากาศนะพี่ จ่ายมันจ่ายนะครับอาจจะอยู่บ้านพักผ่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันเที่ยวนะครับ
อ่า ใช่
แต่ปีใหม่จีนก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับอย่า ไปคิดสิ่งใดนะครับผมบอกเลยว่าปรารถนาแล้วก็ลงมือทำครับพี่แล้วพี่จะได้สิ่งนั้นแน่นอน นะคำคมผมดีป่ะ
ดีดีดี
เพราะฉะนั้นฝากติดตามด้วยกับผมผักไม่เคยคิด
พริกไม่เคยขาด
ได้ที่ช่อง Perfect Qualify Used Car เรียกภาษาไทยว่า
เพอร์เฟคคาร์รถมือสองกรุงเทพ
โชว์รูม ถูกต้องครับอยู่ที่ซอยลาซาล 87 ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าแบริ่ง หรือว่าทางถนนศรีนครินทร์ก็ใกล้ๆกับโรงพยาบาลศิครินทร์กับแมคโคร
อ่า
ครับมาได้เลยหรือว่ามาไม่ถูกจริงพิมพ์ว่าเต็นท์ Perfect Car ใน Google ก็จะขึ้น location ของที่ร้านเลยนะครับหรือว่าจะโทรเบอร์ผมก็ได้ 0816298838 เบอร์นี้โทรได้ตลอดนะครับหรือว่า Line @406FSQIQ อันนี้ก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมอาจจะต้องขอตัวไปก่อนเพราะเดี๋ยว ลูกค้าผมจะมารับรถด้วย
มีส่งมอบนะมีส่งมอบนะ
นี่ผมมีส่งมอบรถ Toyota Camry วันนั้นก็เอามาพูดในไลฟ์แล้วก็ปล่อยเองซะเลย
อ่า
นะครับก็ขอบคุณมากทุกท่านที่เข้ามาดูรถ และเข้ามาเลือกชมรถที่ Perfect Car แบบนี้แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ